วิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัย บริหารงานโดย นายสุชาติ ชาติวรรณ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัย นายวีระ บัวนุ่ม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและบริหารทรัพยากร นายภักดี จันหอมประดิษฐ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัย เปิดการเรียนการสอนอยู่สองระดับคือ หนึ่ง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สอง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน หก สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้า สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขางานการบัญชี สาขางานเทคโนโลยีสารสนเทศ และสาขางานอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยมุ่งจัดทำการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผลิตและพัฒนากำลังคนกึ่งฝีมือเทคนิคและเทคโนโลยีด้านวิชาชีพให้มีคุณภาพและมาตรฐาน เพื่อตอบสนองความต้องการสู่ชุมชน สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ให้ก้าวทันเทคโนโลยีสู่มาตรฐานสากล ด้านกระบวนการ วิทยาลัยบริหารจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐาน โดยยึดหลักธรรมาภิบาลโปร่งใส นักเรียนนักศึกษาบุคลากรและชุมชน ได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน และกำหนดเป้าหมายร่วมกัน ด้านปัจจัย วิทยาลัยได้พัฒนาบุคลากร โดยส่งบุคลากรเข้าร่วมการอบรม ศึกษาดูงานตามวิชาชีพและหน้าที่ เพื่อที่จะพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ ด้านกระบวนการ วิทยาลัยบริหารจัดการศึกษาที่ได้มาตรฐาน โดยยึดหลักธรรมาภิบาล โปร่งใส นักเรียนนักศึกษาบุคลากรและชุมชน ได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนและกำหนดเป้าหมายร่วมกัน ด้านการพัฒนาหลักสูตร วิทยาลัยได้พัฒนาหลักสูตรและสมรรถนะอาชีพที่ได้มาตรฐาน สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน ตลาดแรงงาน และพร้อมรองรับกับประชาคมอาเซียน ด้านการพัฒนาผู้เรียน คณะครูและบุคลากรของวิทยาลัย พัฒนาทักษะทั้งด้านวิชาการและวิชาชีพ บ่มเพาะนักเรียนนักศึกษาให้เป็นผู้มีจิตอาสา ยึดแนวปฏิบัติด้วยความเต็มใจ มีสัมมาคารวะ มีทักษะวิชาชีพ และทำให้ได้รับรางวัลมากมายทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ และยังมุ่งมั่นพัฒนาต่อไปให้สมดังกับปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า เน้นวิชาการ มาตรฐานฝีมือ ยึดถือคุณธรรม นำสังคม นิยมไทย